วันนี้เราก็นั่งรถไฟฟ้านะคะ จากสถานีศูนย์วัฒนธรรมนะคะ มาที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะพอดีวันนี้จะมา งานแฟนต้าเฟสนะคะ ซึ่งจะ มีการจัดกิจกรรมนะคะ หน้างานเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็จะมีลุ้นของรางวัลนะคะแล้วมีจับฉลากสอยดาวในนี้ด้วยนะคะ เราก็เลยจะมางานนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆเขาจองให้นะคะ แล้วก็พอหลังจากที่ดูงาน แล้วก็เล่นเกมอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ช่วงเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะมินิคอนเสิร์ตมีศิลปินเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพบรรยากาศ กันนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถไฟฟ้านะคะ ซึ่งเราไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าเป็นเวลานานมากนะคะ รถไฟฟ้านะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็จะมีตรวจนะคะ กระเป๋านะคะ ก่อนเข้า รถไฟฟ้าตั้งแต่ด่านแรกนะคะพอถึงออกมาเขาก็จะมีตรวจอีกรอบหนึ่งนะคะตอนที่เราเดินผ่านนะคะ พอมาถึงรถไฟฟ้านะคะ ก็สามารถไปแลกเหรียญนะคะ ตรงตู้มันก็จะมีตู้ให้กดนะคะ หรือไม่ก็ไปแลกกับเจ้าหน้าที่ได้แล้วก็เดินเข้านะคะ มันจะมีทางเข้าอยู่แล้วก็แตะเหรียญนะคะแล้วก็เข้ามาในตรงรถไฟฟ้าได้เลยนะคะ ซึ่งถ้ารถไฟฟ้าใต้ดินนี้ก็จะมีหลายชั้นหน่อยนะคะพอเรา แลกบัตรอีกชั้นหนึ่งแล้วเราต้องลงไปขึ้นรถไฟอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ นี่เราก็มาถึงสถานีศูนย์ สิริกิติ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นมาชั้นนี้นะคะกำลัง ตามหาอยู่นะคะ ว่าอยู่ตรงฮอ56นี้อยู่ตรงไหนนะคะ นี่เราก็เดินชมนะคะ นี่ก็คือชั้น3ของศูนย์ประชุมนะคะ มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นวิวตึก สูงมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปดูกันนะคะ ว่าแฟนต้าเฟสเขาจัดงานตรงไหนนะคะ พอเข้าไปในงานนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เด็กวัยรุ่นเยอะมากนะคะ พอเดินมาถึงนะคะเขาก็จะมีจัดงานแถลงข่าวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะเดินไปนะคะว่า เราจะต้องไปแลกบัตรแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะคะ เราถึงจะเข้าไปในงานด้านในได้นะคะ อยู่ข้างนอกมองเหมือนคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่พอเข้าไปด้านในคนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเบียดกันมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวแผนผังของงานนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถไป ดูได้ตามแผนผังนี้ได้เลยนะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซนๆกันนะคะ เราแลกบัตรเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้สายข้อมือมานี้นะคะ มารัดมือนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็สามารถ ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นในการส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อที่เราจะเข้าไปด้านใน เพื่อที่จะไปเล่นเกม แล้วก็ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ด้านในได้เลยนะคะ เราเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นแฟนต้าขวดใหญ่มากเลยนะคะรสสีแดงสีส้มแล้วก็ องุ่นนะคะ ตั้งอยู่3อันนะคะ เป็น standee ให้เราถ่ายรูปนะคะแล้วก็ มีหลายซุ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูทีละซุ้มนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ละบูธก็จะให้เราซื้อของนะคะ แล้วก็เล่นเกมแล้วก็ชิงโชคนะคะ ก็จะมี Swensen's Sizzler อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มี I am Pizza นะคะ แล้วก็มี เทโต้นะคะ นี่ก็จะเป็นแผนที่นะคะ ในการที่เราก็จะไป เล่นเกมกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาสอยดาวนะคะ เขาก็จะให้เรามาจับสอยดาวนะคะว่ามันก็จะมีตัวโน้ตมีขวดน้ำมี รูปหัวใจมีอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราพอเราเลือกปุ๊บเราได้หมายเลขแล้วเราก็จะไปแลกรางวัลนะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกรางวัลไว้อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ดูนะคะพอมาดู รางวัลที่เราได้อันที่หนึ่งก็คือได้ทิชชู่ค่ะ <laughs> ดวงดีมากเลยนะคะ ได้ทิชชู่นะคะเราลองไปจับใหม่นะคะ ก็ได้มากระเป๋า1อันนะคะ นี่เราก็อยู่ในบูธของเทโต้นะคะ ซึ่ง ถ้าเราซื้อเทโต้นะคะ72 บาท เราก็จะสามารถไปเล่นเกม ถ้าเราเล่นเกมแล้วเราได้คะแนนสูงสุดในแต่ละรอบเราก็จะได้รางวัลนะคะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้รางวัลเพราะว่าเรากดได้น้อยมากเล่นเกมแพ้นะคะ เราก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็มากินพิซซ่ากันนะคะ พักเหนื่อยนะคะยืนแต่ละบูธนี่เข้าแถวยาวมากเลยค่ะทีนี้ก็เลยมา ทาน I am Pizza นะคะ แป้งเขานุ่มมากเลยนะคะ อันนี้เราก็อยู่บูธของแก๊ปนะคะ รอถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มคอนเสิร์ตแล้วนะคะ วงแรกที่มานะคะ ก็คือวงวิทย์นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ วงต่อมาก็คือวงโปรเซสนะคะ ต่อมาก็วง The Toy นะคะ ซึ่งมีหลายเพลงมากเลยนะคะ ที่ฟังเพราะมาก
ไม่รู้ ฉัน น่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ว่าผม
หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกกับเพลงเพราะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ